เราจะไปร้าน Buddha House Cafe ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่อีกหนึ่งในแลนด์มาร์คของจังหวัดลำปางห้าแยกหอนาฬิกานะครับ
ลำปางเมืองต้องห้ามพลาดในวันนี้ เราขอชวนเพื่อนๆออกไปสักการะวัดต่างๆในเมืองลำปาง เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมๆกับสัมผัสความงดงามที่ดูน่าเลื่อมใส โดยการรวมวัดต่างๆในลำปาง ที่สามารถเดินทางไปไหว้พระขอพรแบบไปเช้าเย็นกลับมาฝาก เผื่อว่าวันหยุดนี้เพื่อนๆจะพาผู้ใหญ่ในบ้าน หรือชวนคนที่เรารักไปไหว้พระสะสมแต้มบุญกัน จะมีวัดไหนน่าสนใจบ้าง เตรียมตัวให้พร้อมแล้วตามมากันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ที่แรกกับศาลหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัดลำปาง โดยภายในศาลหลักเมืองจะมีหลักเมืองอยู่ถึงสามต้น แตกต่างกับจังหวัดอื่นๆในประเทศที่จะมีเพียงต้นเดียว แต่ละต้นเป็นเสาไม้เนื้อแข็งขนาดหนึ่งคนโอบ ประดิษฐานอยู่ตามมุมต่างๆซึ่งทั้งสามต้นจะมีประวัติความเป็นมาต่างกัน โดยส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะไหว้ศาลหลักเมืองลำปาง เพื่อเสริมสิริมงคลและขอพรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขาย การขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แนะนำว่าหากมาขอพรที่ศาลหลักเมืองนั้น ให้นำดอกดาวเรืองและผลไม้เก้าอย่างมาขอพรด้วยค่ะเดินถัดมาจากศาลหลักเมืองเพียงไม่กี่ก้าว เราก็จะพบกับหลวงพ่อดำ หนึ่งในจตุพุทธปาการตามความเชื่อสมัยโบราณ ที่สร้างพระพุทธรูปประจำเมืองทั้งสี่ทิศ เพื่อปกปักรักษาดินแดนและคุ้มครองประชาชนให้มีความสุข นับเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง เป็นที่เคารพสักการะของประชาชน ปัจจุบันพระพุทธรูปองค์นี้ปิดทองเกือบทั้งองค์โดยสาธุชนที่มานมัสการ ทุกท่านสามารถเดินทางมาไหว้พระขอพรหลวงพ่อดำในเรื่องของสุขภาพกันได้ค่ะ มาต่อที่วัดพระแก้วดอนเต้า วัดแห่งนี้มีวัดอยู่ในอาณาเขตรั้วเดียวกันถึงสามวัด คือ วัดพระแก้วดอนเต้า วัดสุชาดาราม และวัดล่ามช้าง ซึ่งปัจจุบันถูกรื้อไปแล้ว วัดพระแก้วดอนเต้า เคยเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตนานถึง สามสิบสอง ปี ในสมัยพระเจ้าสามฝั่งแกน ผู้ครองนครเชียงใหม่ในอดีต เป็นวัดที่มีศิลปะพม่าร่วมสมัยของหลายๆชนชาติที่เข้ามาอาศัยทำไม้ในจังหวัดลำปางในอดีต ทุกท่านสามารถเข้าชมศาลาเก็บเครื่องใช้ไม้สอยโบราณที่เก็บไว้ในวัด ชมวิหารหลวงที่ใช้ในการประกอบพิธีในวันสำคัญต่างๆ เข้าชมวัดสุชาดาราม วัดที่มีวิหารฝีมือการสร้างของตระกูลช่างเชียงแสนตอนต้น ที่เก็บรักษาไว้ได้เป็นอย่างดีค่ะ เอาใจสายมูเตลูกันหน่อยนะคะที่วัดศรีล้อม โดยภายในวัดเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อมหายักษ์ สามพัน ตน โดยพบสิ่งสุดแปลกที่แตกต่างจากวัดทั่วไปก็คือ ที่อื่นจะต้องใช้หัวหมูสุกหรือไก่ต้มสุกเข้ามาแก้บน แต่สิ่งของแก้บนศาลนี้จะต้องเป็นเนื้อหมูดิบเท่านั้น โดยทางวัดไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้าไปในศาลเจ้าพ่อด้านใน สำหรับการบนบานศาลกล่าว จะต้องจุดธูปเก้าดอกหากได้ดั่งสมหวังแล้ว จะต้องนำเนื้อหมูดิบมาแก้บนเท่านั้น บางรายมาแก้ทีละสิบตัวก็เคยมีมาแล้ว ถ้าใครแวะมาเที่ยวแล้ว ต้องเข้ามากราบไหว้ศาลเจ้าพ่อมหายักษ์ สามพัน ตนที่วัดศรีล้อมให้ได้ค่ะ ไม่พูดถึงคงไม่ได้จริงๆค่ะสำหรับวัดเกาะวารุการาม ภายในวัดเกาะมีสิ่งที่น่าสนใจให้ชมหลายอย่าง มีหอพระนอนที่ภายในมีพระนอนประดิษฐานให้กราบขอพร และมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์อื่นๆ ให้ได้สักการะด้วย ภายในวัดมีพระอุโบสถลักษณะไทยภาคกลาง เจดีย์วัดเกาะมีสถาปัตยกรรมแบบพม่า เรียกได้ว่าเป็นวัดเดียวในลำปางที่มีศาลาการเปรียญแบบไทยภาคกลาง ถือว่าเป็นวัดที่ห้ามพลาดเลยค่ะ มากันครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับการเอาใจสายบุญกับการพาไปเยี่ยมชมวัดต่างๆในลำปาง ก่อนที่เราจะไปวัดต่อไป เราขอมาเติมพลังกันที่ร้านยืนหนึ่งก๋วยเตี๋ยวชาชูหมูกรอบ ที่มีรีวิวแน่นจนเราต้องมาตามชิมกันเลยค่ะ จุดเด่นของร้านจะอยู่ที่หมูกรอบชาชูสูตรเด็ดที่กรอบนอกนุ่มใน หรือจะเป็นหมูชาชูย่างหอมนุ่มสไตล์ญี่ปุ่นกับน้ำซุปกระดูกเข้มข้น ทานกับไข่ออนเซ็นก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ อิ่มอร่อยกับอาหารกันแล้ว เราจะพาทุกท่านไปกันที่วัดปงสนุก เป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญของลำปาง ที่กล่าวกันว่าหากไม่มาวัดปงสนุก ก็เหมือนมาไม่ถึงลำปาง วัดปงสนุกเป็นธรรมสถานแห่งเดียวในลำปาง ที่เพิ่งได้รับรางวัล Award of Merit จากยูเนสโกในปี สอง พันแปด ที่เหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในประเทศ ภายในวัดปงสนุกจะมีวิหารพระเจ้าพันองค์ เป็นวิหารไม้ทรงจัตุรมุขที่มีรูปแบบงดงามมาก เป็นวิหารหลังเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ในประเทศไทย ที่มีลักษณะเป็นวิหารโถงแล้วมีพระพุทธรูปอยู่สี่ทิศ การตกแต่งเป็นศิลปะผสมผสานกันระหว่างศิลปะจีน พม่า พื้นเมืองล้านนา และรัตนโกสินทร์ มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี งดงามสมกับรางวัลที่ได้รับ วิหารพระเจ้าพันองค์ เป็นที่เคารพบูชาและมีความเชื่อเกี่ยวกับการขอพร และสะเดาะเคราะห์ ถือว่าใครได้มาขอพรก็จะสมหวังดังใจเลยค่ะ มาถึงวัดชัยมงคลหรือวัดจองคาค่ะ ถือว่าเป็นอันซีนแลนด์มาร์คของลำปาง พุทธสถานที่โดดเด่นของวัดก็คือ วิหารที่เป็นอาคารสีขาว มีความเก่าแก่เด่นตระหง่า เป็นศิลปะการสร้างแบบพม่า หลังคาเครื่องไม้แบบพม่า หน้าบันประดับกระจกเป็นรูปเทวดา เสาประดับด้วยลวดโลหะสีทอง ขดเป็นลายเครือเถาประดับกระจกสีสวยงาม ม่านและระเบียงโดยรอบทำด้วยแผ่นไม้ฉลุฝีมือประณีต ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปองค์สำริด มีลักษณะสวยงามสร้างจากเมืองมัณฑะเลย์ เป็นอีกวัดที่โด่งดังกับการขอพรเรื่องโชคลาภ ภายในวัดจะมีนัดโบโบยี หรือองค์เทพทันใจ ซึ่งเป็นองค์แรกของนครลำปาง ทำจากหยกขาวทั้งหมด วิธีการขอพรก็คือให้นำหน้าผากมาแตะที่นิ้วชี้ และขอในสิ่งที่ปรารถนาเพียงข้อเดียว จึงมีคนแวะเวียนมาขอพรกันอยู่เสมอค่ะ ระหว่างทางที่เราจะไปวัดสุดท้ายกันนั้น เราเจอร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งที่สะดุดตาสะดุดใจชื่อว่านะฮิรันคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์ homey โดยใช้การตกแต่งบ้านไม้หลังเก่าในสวน ดัดแปลงมาเป็นคาเฟ่ มีที่นั่งทั้งภายในร้านและนอกร้าน เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เป็นไม้ ตามผนังกำแพง ตกแต่งสวยงามดูอบอุ่นด้วยงานไม้ และถ้าได้จิบกาแฟรับแสงแดดในสวนหญ้าสีเขียวๆ จะให้ความรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก ใครที่มองหาคาเฟ่นั่งชิลในลำปาง ณ หิรัญคาเฟ่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ รับรองว่าไปแล้วต้องชอบคาเฟ่แห่งนี้แน่นอนค่ะ กับการปิดท้ายกันที่วัดศรีชุม เป็นหนึ่งวัดเก่าแก่ที่มีพระบรมธาตุซึ่งเป็นพระบรมธาตุสีทองศิลปะแบบพม่าและมอญ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญจากพม่า เป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองลำปางมาช้านาน ภายในวิหารมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพุทธประวัติและภาพจำลองแผนผังของวัด ส่วนหลังคาวิหารทำเป็นเครื่องไม้แกะสลักเป็นลวดลายสวยงามมาก เป็นวัดพม่าที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาวัดพม่าที่มีอยู่ในประเทศไทยทั้งหมด สามสิบเอ็ด วัดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วพบกันที่ลำปางค่ะ